สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยุส เซอร์ Channel ครับ วันนี้พามาดู งานปรับที่นาครับผมเป็นงานของตัวเองครับ พาทุกคนมาดูเจ้า L5018sp ครับผม นี่ครับ ทำ นี่ครับ ทำสี่งานให้เป็นงานเดียวครับผม ใหญ่มากครับประมาณ เกือบ3 ไร่ครับ ครับผม ทำมาเรื่อยๆครับ ทำบ้างหยุดบ้างครับงานตัวเองอาจจะเป็น ฟืนที่แมคโครขุดออกมาแล้ว เอาขึ้นจากหลุมไม่ได้ครับเลยต้องเผาทิ้งครับ เผาทิ้งเลยครับ นี่จะเป็นการไล่ดินครับผมของ L50 เอามาพักไว้ก่อนตรงนี้ครับ แล้วก็ค่อย กระจายไปตรงนู้นคันแทนู่นครับ พาไปดูใกล้ๆนะครับการทำงาน สำหรับใครที่หา รถไว้ใช้งานครับแนะนำตัวนี้ครับผมใช้ดีใช้คล่อง นี่ก็จะเป็นท่อสั้นครับ แล้วคนขับครับ วัยรุ่นสร้างตัวครับผม จะเป็นการตักดินนับดูครับจากนี้ <coughs> จะพ่วงด้วยผานทวน CMT ครับผม ผาน6ใบ24ครับ รถ2 ปีครับ รถ2 ปีครับผม กิน กองไว้ครับ กองไว้เป็นพักไว้ครับ ก็ตามไปนู่น บรรยากาศรอบๆครับ เจ้า L5018sp ครับตัวนี้ ออกปี 65 ครับ ครับดินตรงนี้แข็งมากครับไถไม่เข้า ช่วงนี้ฝนก็ไม่ตกครับ ตอนกลางวันร้อนมากครับ แนะนำอย่าออกแดดนะครับผม พยายามอย่าออกแดด เดี๋ยวเป็น heat stroke ได้ครับ โรค heat stroke ถึงชีวิตได้นะครับผมนะ เดี๋ยวไปรุ่นสร้างตัวครับ ดูครับหวานเจี๊ยบครับ โหดูเสียง ไม่เข้าเลยอ่ะ แข็งมาก โอ้ ถ้าแข็งอย่างนี้ต้องขูดไปเรื่อยครับ ขยันขูดไปเรื่อยเดี๋ยวก็ หยุดแข็งเอง Very good. สีเนี่ยครับเริ่มแตกแล้วครับเนี่ย เริ่มแตกแล้วครับ เดี๋ยวก็จะเข้าแล้วครับ เริ่มแตกแล้ว นั่น นั่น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 เริ่มเข้าแล้วครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ คิดถึงกันเฉยๆครับเลยลงครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการถ่าย ทำงานหน้างานอะไรครับ เดี๋ยวเอามาลงให้ดูครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม